สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน แม่น้องไอติมสิพามาตำบักหุ่งเนาะ ใส่บักพริกไปเลย แซ่บๆ ยามแลงอีกแล้วนะคะ โขกๆ ไปเลยให้มันละเอียดละเอียดเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง ตำซั่วเนาะค่ะ ตำซั่ว ตำซั่ว ซั่วข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมบัดนี้ โขลกให้มันแหลกๆ เนาะพี่น้อง เป็นตาเผ็ดแท้ ผู้เฒ่ากินได้บ่เนาะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศน้อย ตำ ตำ ตำให้มันแตกเนาะค่ะ บีบบักนาว ใส่เปลือกมันนำ นิดนึง จากนั้นก็น้ำปลา ปลาร้า 3 ช้อน เพื่อความนัวเนาะพี่น้อง ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย เขาว่า แม่น้องไอติมสิใส่กะปินำเนาะค่ะ เทื่อนี้เนาะ หอมๆ บักกอก ใส่เข้าไป ใส่ไปเลยเบิดหน่วย น้ำตาลเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ ไผมักหวานก็ใส่หลาย ไผบ่มักหวานก็อย่าใส่หลาย แม่น้องไอติมมักเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ ก็สิใส่หลายแหน่ โขลกเข้าไป คนให้มันเข้ากันค่ะบัดนี้ แม่น้องไอติมสิใส่น้ำกระเทียมดองนำเนาะค่ะ ให้มันพอมีน้ำแหน่เนาะค่ะ ซิมเบิ่งบัดนี้ ซิมหลายเทื่อบ่แม่นหยังใด เพื่อความแน่ใจพี่น้องว่ามันนัวยัง แซ่บแล้วล่ะ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานนะคะ ใส่บักหุ่ง ป๊าด โคกมันน้อยเกินไปเนาะพี่น้อง สิตำใส่เบิดบ่เดี๋ยวนี้ ใส่ข้าวปุ้นลงไป โคกน้อยโพดเนาะค่ะ <laughs> กระทัดรัด ตาแซ่บอีหลี ลืมซื้อหอมเปรย์มานะคะ แล้วเป็นหยัง เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้เลยเนาะค่ะ เส้นข้าวปุ้นยาวๆเลย บ่ต้องตัด เทค่ะบาดนี้ บักพริกสดนะคะ สีก็อยากสิบ่สดปานใด แต่เผ็ดอยู่นะคะ มาค่ะ แซ่บๆ